สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพรุ่งนี้เป็นวันที่มีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าบอร์ดธกสจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ชี้ขาดไร่ละห้าร้อยชาวนารอฟังครับ ไอ้ชี้ขาดไร่ละห้าร้อยเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวจะขยายความให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับรู้รับฟังไปด้วยกันนะครับ ตั้งใจฟังนิดนึงและก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะครับเห็นด้วยกับเห็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ กับคลิปนี้หรือว่าการเล่าของเราคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาคุยกันเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ได้ไปค้นคว้า แล้วก็ได้ไปดูข้อมูลมาเสร็จแล้วก็นำมาเล่าต่อ เป็นลักษณะการเล่าที่ไม่ใช่ข่าวเป็นลักษณะเล่าความคิดเห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมชาวนาต้องรอนานถึงขนาดนี้และ ยังจะต้องชี้ขาดวันที่ยี่สิบหกอีกทำไมต้องชี้ขาดด้วย ดูที่มาที่ไปของเขาก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ค่าบริหารจัดการ ค่าไม่ใช่ค่าบริหารจัดการค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชื่อชื่อยาวจริงชื่อโครงการ เดิมทีเดียวตั้งใจจะจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน ครับรายละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุดได้รับไปเลย สองหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีเกษตรกรหลายท่านชาวนาก็บอกว่า เวลาเราเสนอคลิป เรื่องอื่นๆเรื่องประกันรายได้ข้าวพูดไปทำไมสามสิบ ห้าสิบไร่ทำนองนั้น นะครับเขาให้ลงทะเบียนไม่เกินยี่สิบไร่ไม่ใช่หรือ มีพี่น้องบอกอย่างนั้นนะครับ ขออธิบายอย่างนี้นะครับการลงทะเบียนปลูกข้าวก็ลงทะเบียนได้กี่ไร่ก็ได้ตามที่เราจะทำนาจริงๆแต่เวลาเขาจะจ่าย ไร่ละห้าร้อยนี้เขาจะจ่ายไม่เกินยี่สิบไร่สมมติว่าเราลงทะเบียนปลูกข้าวห้าสิบไร่ ค่าบริหารเขาจะให้เพียงยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ทำนองนี้ครับส่วนคนลงทะเบียนปลูกข้าว น้อยกว่ายี่สิบไร่ก็จำนวนไร่คูณแล้วก็จ่าย ซึ่งนี่แหละตอนนี้ยังรอชี้ขาดอยู่ยี่สิบหกพฤศจิกาเรื่องเดิมฟังก่อนนะครับเรื่องนี้มีปัญหานานแล้วครับตั้งแต่ระดับบริหารนะครับบริหารก็คือระดับ ระดับผู้ที่จะทำโครงการนี่แหละค่าบริหารนี่แหละ ตอนแรกนบขนะครับประชุมกันก็เห็นชอบ เห็นชอบไว้ไร่ละพันรายละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น นะครับ แต่พอตอน จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยรู้สึกจะมีปัญหา ตั้งแต่การนำเข้าที่ประชุมครม.เลยมีการเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนการนำเข้าที่ประชุมครม.มาเรื่อยๆจนในที่สุด มันเลื่อนต่อไปไม่ไหวก็ต้องเข้าให้ได้ ก็เข้าที่ประชุมครม.วันที่สามพฤศจิกายน นะฮะฟังดีๆนะครับ ถ้าฟังไปด้วยคิดไปด้วยอันนี้เราไม่ได้พูดนะให้พี่น้องคิดเอาเอง ว่าการทำงานในระดับรัฐบาลในระดับแต่ละหน่วยงานในระดับกระทรวงต่างๆเนื่องจากรัฐบาลเขามีหลายพรรค ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันทีนี้การทำงานเนี่ยมันไม่มันไม่ลื่น มันไม่เหมือนพรรคเดียวเป็นรัฐบาลหรือสองพรรคทำนองนี้ คือระบบการเมืองต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ มีจำนวนพรรคที่ร่วมรัฐบาลมากมายมหาศาลนะครับ มันไม่เป็นเอกภาพในการตัดสินใจในการทำงานมันเกี่ยวพันกับการเมืองพูดตรงๆไปตรงมาอย่างนี้ก็ได้ครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีพรรคใหญ่ๆพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากเลยนะสมมติแล้วเขาเอาพรรคอื่นมาร่วมเป็นรัฐบาลแค่พรรคหนึ่งหรือสองพรรคเนี่ย เพื่อให้เป็นพันธมิตรกันนี่ ส่วนใหญ่เนี่ย พรรคใหญ่สุดนะ จะเป็นเจ้าของนโยบายใหญ่ๆสำคัญสำคัญเวลาทำงานมันรื่นมันไหลไปเพราะว่า แต่ละกระทรวง ที่ทำงานร่วมกันนี่ที่มีมีส่วนเกี่ยวพันที่จะทำให้งานต่างๆเลื่อนไหลนี่ประสานงานกันเนี่ยเขาเป็นพรรคเดียวกันไง แต่ตอนนี้มันโหมันหลายพรรคมากจริงๆทีนี้ เวลาทำงาน เอางี้ดีกว่าอย่าให้พูดไปมันจะเกี่ยวพันกับการเมือง การเมืองเนี่ยมันมีการขัดแข้งขัดขากันเพื่อไม่ให้เกิดความสะดวกเพื่อไม่ให้ ได้ ความนิยม ต่างๆนะมันก็มีเอาพูดแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะ ไม่ถูกตามระเบียบแบบแผนเอางี้ดีกว่าเอาเรื่อง ชี้ขาดไร่ละห้าร้อยนี่ดีกว่า เข้าที่ประชุมไปแล้วสามพฤศจิกายนก็อนุมัติครม.อนุมัติ เดิมทีเดียวนั่น เดิมทีเดียวมีความตั้งใจนะครับค่าบริหารนี่มีความตั้งใจจะขออนุมัติไร่ละพันนะฮะแล้วก็อนุมัติงบกี่หมื่นล้านก็ว่ากันไปแต่ แต่ครม.ก็ได้อนุมัติ ไร่ละห้าร้อยแล้วก็ไม่เกินยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่น บาทก่อนก็เป็นอันว่ามติครม.อนุมัติแล้วโครงการนี้ เมื่อครม.อนุมัติแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิด คำว่า ต้องปฏิบัติตามครม.ได้นะทีนี้ ตามปกติแล้วถ้าเราเป็นชาวนานะเราฟังข่าวเมื่อครม.อนุมัติปุ๊บเราก็เฮทันทีครับ เฮนะครับเฮตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนนู่น เฮทำไมล่ะครับเอาถ้าครม.อนุมัติเราก็จะได้เงินนะสิปรากฏว่าตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบห้า ยังไม่ได้เงินครับ ยังไม่ได้เงินไร่ละห้าร้อย นะครับหลังจากครม.พิจารณาอนุมัติแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันผู้เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ก็คือกระทรวงพาณิชย์ผู้เกี่ยวข้องในกระทรวงพาณิชย์นั่นแหละใครออกมาพูดเปิดเผยก็บอกว่า ยังจะได้ไร่ละพันอยู่นะ รายละไม่เกิน สองหมื่น แต่ว่าจ่ายเฟสแรกไปก่อนห้าร้อย ไม่เกินหมื่นไปก่อนเสร็จแล้วเฟสสองจะของบตามมาอีกนั่นเห็นไหมมี option เพิ่มขึ้นมาอีกเอารอฟังว่าจะได้เฟสสองไหมตั้งแต่เฟสหนึ่งยังไม่ได้วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับเฟสหนึ่งยังไม่ได้ ทีนี้ในการโอนก็ถามวันกันมาเรื่อยๆว่าจะโอนได้เมื่อไหร่ยังไงธกสจะเป็นคนโอน ทีนี้ เรื่องมาหยุดอยู่ที่ธกสครับผม ฟังดีๆนะครับแล้วทำไมที่เรื่องจึงหยุดอยู่ที่ธกส เนื่องจากธกส ต้องนำเรื่อง ไร่ละห้าร้อยนี้ เสนอที่ประชุมเสนอบอร์ด บอร์ดธกสบอร์ดก็คือผู้บริหารกรรมการบริหารของธนาคารธกสนี่แหละครับ กรรมการบริหารเขาก็ไม่ประชุมกันสักทีนะ ตั้งแต่ต้นเดือนน่ะยังไม่เคยประชุมกันเลยจะประชุมวันที่ยี่สิบหกพรุ่งนี้ ทีนี้ ธนาคารธกสเขาจะจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยได้นี่ ใช้เงินธนาคารธกสจ่ายให้เกษตรกรไปก่อนนี่นะครับ ก็ต้องรอคำชี้ขาดจากบอร์ดว่าจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้เห็นไหมยังมี option อีกว่าจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้อีกนะ ทั้งๆที่มติครม.อนุมัติไปแล้วแต่ระเบียบธกสยังมีอีกว่าจ่ายได้กับจ่ายไม่ได้ ทำไมล่ะจึงมีเรื่องกับว่าจ่ายได้กับจ่ายไม่ได้ ก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าเปลี่ยนชื่อ มีการเปลี่ยนชื่อธกสยังไม่เคยจ่ายค่าบริหาร มาก่อน ยังไม่มีในระเบียบยังไม่มีการ เห็นชอบหรืออนุมัติใน ในระเบียบของของธนาคารธกสมาก่อนมันเป็นเงินใหม่เงินชนิดใหม่เงินชื่อใหม่ เงินชื่อนี้ธกสยังไม่เคยจ่ายจะไปจ่ายเลยไม่ได้นะผิดระเบียบ อ้าว นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้มันเรื่องมันอยู่อย่างนี้แหละมันจึงไม่จ่ายสักที แล้วธกสเขาเคยจ่ายเงินอะไรล่ะทีนี้ เขาเคยจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยครับเมื่อปีที่แล้วธกสนะ เขาไม่ได้ชื่อค่าบริหารและพัฒและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เมื่อปีที่แล้วเขาจ่ายค่าลดต้นทุนปลูกข้าวมันมีชื่อแล้ว เมื่อปีที่แล้ว มันมีในระเบียบธกสแล้ว ไร่ละห้าร้อยค่าลดต้นทุนปลูกข้าว ห้าร้อยจ่ายไป นะ ต่อมา ตอนพอถึงตอนเกี่ยวข้าวเมื่อปีที่แล้วเขาก็จ่ายเงิน ค่าเก็บเกี่ยวและบริ อะไรไม่รู้ค่าเก็บเกี่ยวและพัฒนาคุณภาพข้าวทำนองนั้นแหละชื่อมันจะมีชื่ออยู่ชื่อระบบราชการเนี่ยยุ่งยากนะถ้าชื่อไม่ถูกก็ผิดระเบียบจ่ายไม่ได้อีก เมื่อปีที่แล้วชื่อนั้น ทีนี้ปีนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ โดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทำทำเรื่องเลยเปลี่ยนชื่อใหม่ บอกว่าเป็นชื่อค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตสองห้าหกสาม สามหกสี่อะไรก็ว่ากันไปเปลี่ยนมาจ่ายครั้งเดียวเป้าหมายคือจะเปลี่ยนมาจ่ายครั้งเดียว หนึ่งพัน ไปเลยยี่สิบไร่ สองหมื่น ไปเลยไม่ต้องแบ่งจ่ายหลายครั้ง เพราะว่าการแบ่งจ่ายหลายครั้งอย่างปีที่แล้วเกิดปัญหาพอตอนค่าเก็บเกี่ยวถ้าเกษตรกรประสบปัญหาภัยพิบัติแล้วมีปัญหาตีความกันอีกว่า นาที่โดนน้ำท่วมภัยแล้งจ่ายไม่ค่าเกี่ยวอะไรทำนองนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านั้นกระทรวงพาณิชย์บอกตั้งชื่อใหม่ เป็นค่าบริหาร และพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเลย มันจะไม่เกี่ยวกันกับภัยแล้งน้ำท่วม ประสบภัยพิบัติหรือไม่ประสบภัยพิบัติไม่เกี่ยวละมันเป็นค่าบริหารตอนนี้จ่ายไปเลยไร่ละพัน นะ ทีนี้พอเปลี่ยนชื่อเป็นค่าบริหารนี่แหละ ธกสจ่ายไม่ได้เลย นี่เรื่องมันอยู่แค่นี้ ทำไมจึงจ่ายไม่ได้ครับเพราะชื่อนี้เป็นชื่อใหม่ เป็นเงินปรับเป็นเงินชนิดใหม่ที่ธกสยังไม่เคยใช้เงินธนาคารธกส จ่ายให้รัฐบาลไปก่อนมาก่อน นะฮะยังไม่เคยจ่ายมาก่อน จะต้องให้บอร์ดเขาชี้ขาดและพิจารณาว่าจ่ายได้ นี่มีสองเงื่อนไขถ้าบอร์ดว่าจ่ายไม่ได้ ธนาคารธกสก็ไม่จ่ายนะครับ ทีนี้ธนาคารธกสไม่จ่ายรัฐบาลจะทำยังไงรัฐบาลอนุมัติงบแล้วแล้วก็อนุมัติโครงการแล้ว มันก็มีทางแก้ นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับเราได้รวบรวมข้อมูลและเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหากบอร์ดธกสชี้ขาดว่าใช้เงินธกสจ่ายก่อนไม่ได้ ไม่มีระเบียบมาก่อน ชาวนาก็ต้องรอไปอีกนะครับ แล้วชาวนาจะได้เงินไหมทีนี้ ได้ครับแต่ว่า รัฐบาลจะต้องใช้เงินของรัฐบาลนะ งบประมาณ โอนงบประมาณมา และก็ โอนมาให้ธกส ทำระเบียบวิธีจ่ายซึ่งต่อไปนี้จะไม่ใช่เงินธนาคารธกสแล้วครับทีนี้เป็นเงินโอนมาจากงบรัฐบาลก่อนแล้ว ธกสจึงจ่ายงบรัฐบาลให้ชาวนานะครับแบบนั้นถ้าสมมติว่าเขาไม่สามารถจ่ายเงินธกสได้ก่อนนะครับ จะทำแบบนั้น แต่ถ้าเขาสามารถจ่ายเงินธกสธนาคารธกสได้ไปก่อนแล้ว รัฐบาลค่อยจัดงบมาแทน มาแทนเงินธกสจ่ายนี่ เมื่อบอร์ดพิจารณาว่าจ่ายได้หลังจากนั้นก็จะจ่ายนะครับเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครฟังมาถึงขั้นตอนนี้ก็คงจะรู้เพราะว่า เงินไร่ละห้าร้อยนี่ที่ยังรออยู่ทุกวันนี่ก็เพราะ วิธีจ่ายเนี่ยจะใช้เงินของธนาคารธกสจ่ายไปก่อนจะให้ชาวนาไปก่อนเสร็จแล้ว พอจริงๆแล้วไม่ใช่เงินธนาคารธกสนะทีนี้พอรัฐบาล มีงบประมาณมีรายรับ รัฐบาลเนี่ยเขาจะมีรายรับมีรายจ่ายมี รายรับเขามีรายรับแล้ว เขาก็จะโอนเงินงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยมาคืนเงินธกสไว้ ในส่วนที่ธกสจ่ายให้ชาวนาไปก่อนนะครับ นี่เรื่องมันติดขัดอยู่ตรงนี้ว่าธกสจะเอาเงินธกสจ่ายก่อนได้หรือไม่เพราะมันเป็นเรื่องใหม่มีอยู่แค่นี้เองและจะชี้ขาดพรุ่งนี้ว่า ถ้าบอร์ดธกสบอกว่าจ่ายได้ ธนาคารธกสก็จะเริ่ม จ่ายต่อไปซึ่งไม่ใช่จ่ายวันที่ยี่สิบหกนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าท่านไปฟังคลิป ต่างๆหรือว่าไปดู สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆก็ บอกว่ายี่สิบหกจ่ายอย่างนี้จ่ายหกทุ่มจ่ายตีหนึ่งแล้วแต่จะว่าไปอันนั้นมันไม่ใช่ครับวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันมันใช่ไม่ใช่วันจ่ายเป็นวันประชุมบอร์ดเขาบอร์ดเขาจะชี้ว่าจ่ายเงินธกส ให้รัฐบาลก่อนได้ ก็จะจ่ายต่อไปในโอกาสต่อไป อันใกล้ในโอกาสอันใกล้หลังวันที่ยี่สิบหกไม่นานก็จะจ่ายทำนองนี้ครับไม่ใช่ว่าจ่ายวันที่ยี่สิบหกได้เลยนะอ่า แต่ทีนี้ถ้าบอร์ดธกสเขาเกิดบอกว่าไม่ไม่ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายเงินธกสละ รอเงินงบรัฐบาลโอนมาอย่างเดียวจึงจ่ายได้แบบนั้นก็ต้องรองบรัฐบาลนี่พูดมาถึงขั้นตอนนี้พี่น้องเข้าใจนะครับ พี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านเข้าใจนะครับก็สรุปพรุ่งนี้ยี่สิบหก จะเป็นวันชี้ขาดว่า ธกสจะใช้เงินธกสจ่ายก่อนหรือไม่ หรือจะรองบรัฐบาลเท่านั้นเมื่องบรัฐบาลจัดสรรมาเท่านั้นจึงจะจ่าย ก็วันพรุ่งนี้ยี่สิบหกพฤศจิกา รู้กันครับธกสจะชี้ขาดชาวนาก็รอฟังกันต่อไปและจะได้วันไหนหลังจากนั้นธกสก็จะออกมาประกาศชี้แจงให้ทราบต่อไป สวัสดีครับ